ลูกนี้ไม่อยากเอาไทยเอาเล่า
เอา
แม่เอาไทยโคราชหน่อเราโอเค
แม่ ใช่
หนึ่งสองสาม
มีฟังออกตัว เดี๋ยวเราเอาถ่ายแม่ดีกว่า
เอ็มฟังออกไหม
ถ่ายแม่ออกมาเออจิพยายาม
ลูกนิกมาทำไมลูกวันนี้แม่ถามจริงๆเถอะ
โอ้พอดีผมมีเรื่องสำคัญสิมาถามแม่นะครับคือว่า ผมกับอีนุ่นก็ คุยกันมาโดนเติบแล้วก็เลยว่าสิมาถามเรื่อง ค่าดงค่าดองนะแม่แพงปานใดเนาะครับ
โอ้ยลูกหลา
พูดดังๆแม่
โอ้ยลูกแม่ก็
เอาไหม <laughs> ทำเสียงพี่คนนี้ด้วย
เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เลยพูดให้มันดังๆเพราะว่าไมค์
ไม่ค่อย
มันค่อย
ไม่ค่อยก็ไอโฟนไม่ค่อย
พูดดังเลยไม่เป็นไรเพราะว่าเราอยู่ทุ่งนาเราไม่ต้องกลัวเอาใหม่เลยเริ่มเทคใหม่เลย เทคใหม่เลย พี่ว่าพี่ลืมบอกตั้งแต่ตอนแรกไง
โอเค
แม่พูดดังๆเลย
จ้ะ
เพราะว่าเสียงรถมันจะมาแทรก
นิกมาทำไมลูกวันนี้
โอ้พอดีผมจะมาไอเรื่องสำคัญสิมาบอกแม่นะครับ เอาไหมดีกว่า เอาไหม
เราก็
อ้าว
พูดแบบชะๆเลย ชัดๆ
ลูกนิกมาทำไมลูกวันนี้มาตั้งแต่อุบลนู่น
โอ้พอดีผมมีเรื่องสำคัญสิมาถามแม่นะครับ
ถามยังลูก
ผมกับ พี่นุ่นก็ เฮาก็คุยกันมาเฮ็ดทำความเข้าใจกันมาต้นเติบแล้วครับก็เลยว่าสิมาถามเรื่อง ค่าดองครับแม่
โอ้ยลูกเอ้ยแม่ก็เอาหลายกันแล้วแม่เลี้ยงมาตั้งแต่นมตั้งแต่นานไปส่งเรียนกับเพิ่งจะจบบางวันที่3นี่ลูก
แม่ห้องเท่าใด ครับ
คันจะมาถามค่าดองโอ้ยแม่ก็เอาหลายบาทแล้วไหนแม่กินเลี้ยงไหนแม่ก็ค่า
เท่า
หอค่ากินค่าอยู่อู้ยแม่ก็จะเอาแบบ
ไหร่เนาะครับ
3 ล้านพู้นแล้วจังกี่พ่อ
สาม แม่3 ล้านบ่ครับ
จ้า
สวัสดีครับ ผมกลับก่อนดอก
เอาไปก็ไปก็สั่ง
เอาคือถิ่มกันง่ายแท้โอ้
โอเค
ได้
ทำไมลูกตั้งแต่ไกลตั้งแต่อุบลมาตั้งแต่เช้ามาทำไมลูกแม่ว่าจะถามอยู่
ผมมีเรื่องสำคัญสิมาถามแม่ครับพอดี ผมกับพี่นุ่นนี่ก็คบกันมาโดนแล้วนะครับคบกันทำความเข้าใจกันมาโดนแล้วหลายปีแล้ว ก็คือว่า สิมาถามแม่เรื่องค่าดองครับ
ว่าเอาแต่ข้าถามแม่แม่ก็จะบอกตรงๆเลยเด้ แม่ส่งเรียน จบวันที่3มีนาเอ้ยเมษานี่ตั้งวัด5 ปีแล้วหมดตั้งหลายบาทแล้ว
อืมครับ
ค่าดองแม่ก็เอาหลายบาทแล้ว
โอ้เท่าใดเนาะครับบอกได้บ่
อุ้ยบัก3 ล้าน บาทพูนแล้วก็ท่อนจะ10 บาทพูนแล้วจังสิคุ้มแม่เลี้ยงมาตั้งบักโดนเนาะ
สามล้านเลยป่ะครับ
3 ล้าน 30 บาทพูนแล้ว
แม่ กลับก่อนนะครับ
เฮ้ยบ่สู่ก็มาตั้งบักไก่เฮ้ย
เอาคือทิ้งง่ายเถอะโอ้ยคุยกันมาตั้งนาน แม่ แม่ไปเรียกน้องแพงเทเห็นไหมหนูใจออกเลยเห็นไหมโอ้ยเกือบไม่ทำบาปน้องเลย
อุ้ยแม่เลี้ยงนางนะเลี้ยงแต่ก็เนื้อย่าง
เอานู่นน่ะน้องไปแล้วน่ะเห็นไหมน่ะ
เฮ้ยเอาถูกแค่คุ้มค่าในย่างนี่
ไปไปหาทำงานไปหนูหากาแฟหนู
อันนี้เป็นแล้วเป็นเป็ดที่ว่า
เป็ดเป็ดเป็ด
คือหลายแท้วันนี้นะ เนี่ยหลายอยู่
เป็ดกลับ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  โอ้ เป็ดเยอะมากมาก เอา
เสียงมันหินเลย คือมันยินเหมือนเสียงหินเลย
อืม นู่น บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ บรรยากาศ ดูน้ำ สวน โอ้ ธรรมชาติ บรรยากาศธรรมชาติ กลับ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 